นี่แต่ชาวต่างชาตินะพี่ดูครับ โอ้โห สวัสดีครับพี่ๆครับ ตอนนี้บริเวณอยู่ที่ห้างไอคอนสยามนะครับ ก็หลังตรุษจีนนะครับ ว่านักท่องเที่ยวยังมาเยอะอยู่นะครับนี่ห้าง ประเทศไทยนะครับพี่ๆครับ ครับนี่แต่ชาวต่างชาตินะประเทศไทยนะครับคนไทยโกยเงินมหาศาลนะ การค้าขายครับร้านค้าเลยพี่ๆร้านขนม ร้านขนมพี่ๆโอ้นักท่องเที่ยว ซื้อกันยกใหญ่เลยพี่ครับ ป้าในห้างประเทศไทยนะครับ สร้างรายได้มหาศาลนะครับ นะครับ
เออ เราก่อนนะเมื่อวานแล้วพอพอเราหันไปมองค่อยมาบอกว่าเออนั่งด้วยนะอะไรเงี้ย เออ เกือบไปแล้ว
ดูครับ ห้างเต็มนะครับ
แม่ไม่พูดอะไร ก็นี่แหละปากไว้ด้วย
นี่แต่ชาวต่างชาตินะพี่ดูครับ โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมครับนั่งเต็มร้านนะครับ นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ หลังจาก รับประทานอาหารแล้วก็จะไปล่องเรือนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ นะครับไปดูหน้าห้างไอคอนนะครับพี่ๆครับ ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเยอะไหมนะครับ ว้าครับแต่ละร้านนะพี่ๆครับ เนี่ยสุดยอดจริงๆครับ นะครับ นักท่องเที่ยวนะครับมา รับประทานอาหารไทยนะครับพี่ๆครับ ครับ สร้างรายได้มหาศาลนะครับ ดูครับโอ้ย อาหารไทยอร่อยขนาดไหนดูครับ นี่หน้าห้างนะครับ หน้าห้างไอคอนนะพี่ๆนะครับ นักท่องเที่ยวกำลังจะทยอยมานะครับ มีแต่ชาวต่างชาตินะพี่ๆครับ อ๋อโทษ ดูครับ อ๋อโทษ ไปทางนี้ครับพี่ มันเกิดอะไรขึ้นนะพี่ๆครับป้าโถ
我们早上从对不对？对啊。对啊，还有安检啊，有，要有安检，还有要有一个啊。今天不是有两个外国人？
เหมือนบ่าวมิตรไม่ได้เดินอยู่ในประเทศไทยเลยพี่ๆครับดูครับ ดูเหมือน ห้าง เหมือนประเทศ เหมือนประเทศจีนนะครับพี่ๆครับ คนจีนก็เยอะนะครับพี่ๆอ๋อโทษ นี่ก็คือนักท่องเที่ยวนั่งรอนะครับ ที่จะอ่ารอเรือ ดินเนอร์นะครับพี่ๆครับ เรือสำราญนะครับ อ๋อโทษ
Я, блядь, я, блядь, нахуй смотрю на это все и... Ну, нахер. Обычно, когда ты пиздатый киповец, ты знаешь технологию. У нас люди, которые по шесть лет уже отработали, нихуя не знают. Позицию клапана говорит, что, не открывается? Нет, крутить можно, крутить. <laughs> Вот так вот. Типа вообще, ну, типа киповцы не знают, что там происходит, блядь, что за технология.
โอ้เต็มเรือ
Настолько сложно.
เรือนำเที่ยวเจ้าพระยานะพี่ๆโอ้โห เยอะจริงๆเยอะจริงๆ อุ้ย
Sorry, sorry.
ฝั่งนี้เต็มเลยครับ ท่าเรือแน่นนะครับ